าปแช่ง เดี๋ยว เดี๋ยว โรน่า ถ้าเองได้เห็นคลิปนี้นะ เออ เองฟังนิดนึงนะโรน่า ไอ้ที่เองสาปแช่งไทยน่ะ เองคิดดูดีๆนะ เองบอกว่าขอให้ประเทศไทยไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีน้ำมันใช้ โรน่าเองคิดดูดีๆนะ ประเทศไหนกันแน่ที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีน้ำมันใช้โรน่า มันเป็นประเทศเองทั้งนั้นเลยนะ ประเทศเขมรน่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีน้ำมัน เออ น้ำมันมีก็แบบแย่งกันใช้จนแบบ แล้วน้ำมันก็ขึ้นราคาด้วย เออ ใช่ไหมโรน่า <laughs> เออ สาปแช่งคนอื่นยังไงให้เข้าตัวโรน่า แล้วมาบอกว่าให้ประเทศไทยตกนรกสิบแปดชั้น อุ๊ยโรน่า เองเคยไปลงนรกมาแล้วเหรอ ถึงได้รู้ว่านรกมีสิบแปดชั้นน่ะ เออ วิคงจะให้ feel แบบว่าเหมือนอยู่คอนโดอะไรอย่างนี้เนาะโรน่าเนาะ <laughs> ใช่ไหมเออ แสดงว่าเองเคยไปนรกมา ถึงได้รู้ว่านรกมีสิบแปดชั้น ขอให้ประเทศไทยล่มสลายใช่ไหมโรน่าอืม สถานการณ์ในประเทศเองก่อน เองดูว่าใครกันแน่ที่จะล่มสลายโรน่า ประเทศพวกเองน่ะกำลังจะฆ่ากันอยู่แล้ว อดอยากปากแห้งเนี่ยหนีมาไทยเยอะแยะเลยโรน่านะข้าวของเครื่องใช้แพงแล้วก็คนก็ไม่มีงานทำไม่มีเงินอีกโรน่า ก็คิดดูกันแล้วกันนะว่า ระหว่างไทยกับเขมรน่ะ ใครจะล่มสลายก่อนใคร แล้วใครไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีน้ำมันใช้ ประเทศเองทั้งนั้นแหละโรน่าเออ เองสาบแช่งไทยยังไงถึงได้เข้าตัวเองเว้ย <laughs> ฮะโรน่าหืมมันเข้าตัวเองทั้งนั้นน่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไทยไม่เคยรุกรานเขมร มีแต่เขมรที่รุกรานไทยคำสาปแช่งใดๆของพวกเองที่สาปแช่งประเทศไทยอ่ะ มันไม่เป็นผลหรอกโรน่า มันจะกลับเข้าไปหาพวกเองคือ เพราะพวกเองนั่นแหละ เป็นโจรที่รุกรานประเทศไทย เองคอยดูซิโรน่า เองคอยดูคำสาปแช่งที่พวกเองแช่งไทย มันจะกลับไปหาประเทศเขมร กลับไปหาคนเขมรทั้งประเทศ กลับไปหาเองด้วยอีโรน่า <laughs> อืมพวกเขมรกรมขมชาว พวกเองงงใช่ไหมว่าทำไมนานาชาติอ่ะ ถึงไม่เชื่อแล้วก็ไม่ช่วยพวกเองชงอนล่ะเกิดโอยแบบ ตัวตามพิภพโลกเกียอดจือก็กินมันจุยพงเขมรสาเหตุที่นานาชาติเขาไม่ช่วยพวกเองเขาไม่เชื่อพวกเอง เพราะว่าพวกเองน่ะ มันโกหก รัฐบาลเขมรน่ะ ชอบโกหกหลอกลวง โกหกหลอกลวงทั้งประชาชนตัวเอง แล้วก็โกหกหลอกลวงนานาชาติ เวลาจะพูดเวลาจะกล่าวหาประเทศไทยนะ ไม่เคยมีหลักฐานหรอก มีแต่พูดปากเปล่า และประชาชนก็โง่เชื่อด้วย เออ ตัวตั้งพิภพโลกกีออดจื้อขแมรประถาพงขแมรชอบกังเหาะเบาะบัญชอดที่รัฐพิบาลขแมรนี่ตู้สำคัญเลยกังเหาะเบาะบัญชอดกรุบยางกังเหาะเบาะบัญชอดไปเจจนคุณแอนพองกังเหาะเบาะบัญชอดตัวตั้งพิภพโลกเปลี่ยนใหญ่โอยเปลี่ยนหนังทาโอยปฏิซีมแจ๊มันกือเมียนพอตางเตใหญ่แต่เมือด ในพงประเจจนเขมร ก็ละงวงจื้อตีดพงปฏิได้ชอบของเหาะบอบัญโชดนะ มันเมียนฮารากี่จื้อเต มันขาดความน่าเชื่อถือนะเหมนประเทศไหนที่แบบปกครองด้วยรัฐบาลที่ชอบโกหก หลอกลวงตอแหล สร้างแต่ข่าว fake news อะนานาชาติเขาไม่เชื่อหรอก มันขาดความน่าเชื่อถือเหมน เพราะอย่างนี้แหละพวกเองถึงได้แพ้ประเทศไทย เพราะพวกเองไม่เคยมีความจริงใจ ไม่เคยมีความจริงมีแต่ความโกหก นะพวกแต่อย่างแจ้เฮยเขมรบันจันประติสีม ก็ไปชอบของฮออันแจ้เฮยเออบ่ซั่นแต่แจ้ของฮออันแจ้ตัวเรื่อยๆนะ ย่อมได้บ้านเลยถ้าปฏิเขมรนะ และเลียถ้าประเทศพวกเองยังมีรัฐบาลที่สร้างแต่ข่าว fake news ไม่มีความจริงใจแบบนี้นะ ไม่ช้าไม่นานหรอก ประเทศเขมรพวกเองอ่ะ มันจะล่มจม พวกเองคอยดูเอาไว้นะเหมน